หลังคาจะแต่งเป็นแบบเรียบหรูนะคะ ไม่ฉูดฉาดมาก แล้วก็เน้นการใช้งานที่ฟังก์ชันเบาะค่ะ ตัวหลังคาลายนี้นะคะ จะมีชื่อเล่นว่าลาย2รางเรียบค่ะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นหลังคาลักษณะที่จำลองเหมือนเราอยู่ในเครื่องบินค่ะ เป็นแบบ comfort mode นะคะ เขาก็จะปรับไปให้แบบนี้ทั้งพนักพิงแล้วก็ทั้งดันน่องนะคะ เขาก็จะกางออกเองพร้อมกันตามที่ตั้งโปรแกรมไว้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับรายการนิพนธ์รีวิววันนี้นะคะเราอยู่กับตัว All New Commuter กันค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยต้องการจะนำมาตกแต่งภายในสำหรับรับผู้บริหารค่ะ โดยคอนเซปต์ของโทนสีภายในนะคะ อยากจะได้โทนสีอบอุ่นค่ะ หลังคาจะแต่งเป็นแบบเรียบหรูนะคะ ไม่ฉูดฉาดมาก แล้วก็เน้นการใช้งานที่ฟังก์ชันเบาะค่ะ เดินทางระยะทางไกลนะคะ นั่งได้สบายไม่มีเมื่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในแต่ละส่วนกันเลยค่ะ เริ่มจากส่วนแรกกันเลยค่ะ จะเป็นส่วนด้านบนสุดนะคะ เป็นของหลังคาค่ะ คันนี้จะใช้เป็นหลังคา VIP A101 ค่ะ มาพร้อมกับ แอร์ไมโครบัสด้านหลัง ตัวหลังคาลายนี้นะคะ จะมีชื่อเล่นว่าลาย2รางเรียบค่ะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นหลังคาลักษณะที่จำลองเหมือนเราอยู่ในเครื่องบินค่ะ ลักษณะของเขาจะไม่ค่อยฉูดฉาดมาก แต่ว่าแอบซ่อนลูกเล่นเป็นไฟที่ตรงกลางนะคะ ถ้าเราอยากให้รถเนี่ยดูหรูหราแบบนี้เราก็เลือกเป็นสีไฟนิ่งๆไว้แบบนี้ได้ค่ะ หรือว่าเราอยากจะให้รถนะคะ มีลูกเล่นเพิ่มเติมเราก็สามารถที่จะกดเลือกสีไฟจากรีโมทตัวนี้ได้ค่ะ อยากได้ไฟสีไหนก็กดไปเลยนะคะ อยากให้เป็น ice blue ให้ดูตัดกันขึ้นมาหน่อยก็กดได้เลย หรือว่าอยากจะให้มี step ไฟเป็นสีรุ้งนะคะ เราก็เลือกเป็น auto ไฟเขาก็จะวิ่งไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะนอกจากไฟตรงกลางนะคะ ที่เป็นลูกเล่นที่บอกไว้แล้วก็ยังมีไฟดาวไลท์ค่ะ ที่ตัวนี้ลูกค้าสามารถสั่งติดเพิ่มเติมได้นะคะ ในกรณีที่ต้องการให้รถเนี่ยมีความสว่างมากขึ้นค่ะ เวลาที่ต้องการใช้งานมีแสงสว่างเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปิดตัวนี้ได้ แต่ถ้าไม่ต้องการใช้นะคะ เราก็สามารถที่จะกดปิดได้เหมือนกันค่ะ และลายด้านข้างของหลังคานะคะ จะออกแบบมาให้เป็นแบบทรงเดียวกันกับหลังคาเลยค่ะ ให้รับกันนะคะ แต่ยังสามารถที่จะเขียนชื่อเขียนเบอร์โทรหรือว่าเลือกเป็นลวดลายได้ค่ะ และด้านหลังสุดของหลังคาค่ะ จะเป็นส่วนของแอร์ไมโครบัสนะคะ เราจะทำเป็นฝาครอบตู้แอร์แบบนี้ให้เลย ลายด้านหน้านะคะ สามารถเลือกเขียนชื่อได้เหมือนกัน แล้วก็ยังมีลายด้านหลังสุดที่ประตูท้ายนะคะ ที่สามารถเขียนชื่อได้อีกหนึ่งช่องค่ะ และกลับมาที่ด้านหน้าสุดนะคะ ตัวนี้จะเป็นฐานทีวีพับเก็บไฟฟ้าค่ะ จะมีขนาดหน้าจอ 24 นิ้วนะคะ สามารถที่จะกดปุ่มปุ๊บทีวีก็เปิดลงมาแบบนี้ค่ะ หน้าจอใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วพอเราไม่ต้องการใช้งานนะคะ เราก็จะกดปิดเก็บพับกลับเข้าไปเลย ตัวนี้นะคะทีวีเนี่ยก็จะมีหน้าที่แสดงผลจากตัววิทยุค่ะ วิทยุแสดงอะไรทีวีก็แสดงแบบนั้นเลยค่ะ และต่อจากหลังคานะคะ ลงมา ที่ด้านข้างค่ะ จะใช้เป็นสีครีมเดียวกันเลยต่อเนื่องกันลงมาเพื่อให้ดูกลมกลืนกันทั้งคันนะคะ แล้วก็แอบมาตัดสีหน่อยตรงที่แผงข้างรีดลายตัวนี้ค่ะ ที่จะใช้เป็นสีส้มอิฐนะคะ ให้เป็นสีเข้มขึ้นมาตัดกับตัวด้านข้าง ให้ดูโดดเด่นขึ้นมาค่ะ ส่วนตัวผ้าม่านนะคะ ที่อยู่ใกล้กับกุข้างค่ะ เราก็จะใช้เป็นสีครีมเดียวกันนะคะ เป็นแบบผ้ายืดเพื่อให้กรองแสง แต่ว่าให้แสงสว่างในยังพอเล็ดลอดเข้ามาด้านในได้อยู่ค่ะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ตัวเบาะผู้โดยสารเนี่ยเป็นความสำคัญอย่างมากเลยคันนี้นะคะ เลือกใช้เป็นแบบ 2 3 4 ค่ะเบาะคู่หน้าเนี่ยเน้นๆใหญ่ ๆ เลยนะคะ จะเป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ ปรับเอนนอนไฟฟ้าได้ 6 ทิศทาง ก็จะมีพนักพิงนะคะ มีส่วนของดันน่อง แล้วก็มีสไลด์ด้านหน้าด้านหลังค่ะ โดยที่จะใช้ระบบจอนะคะ ในการควบคุมเนี่ยเป็นจอแบบทัชสกรีน เราก็สามารถที่จะกดปุ่มค่ะ ให้ตัวหน้าจอเนี่ยพับขึ้นมาแบบนี้แบบ manual นะคะ ก็กดเข้าไปที่ปุ่ม home เลย เขาก็จะมีตัวพนักพิงนะคะ สไลด์หน้าหลังแล้วก็ดันน่องค่ะ ให้เลือกปรับได้เรากดเข้าไปเขาก็จะให้ปรับได้ว่าเอาขึ้นเอาลงเท่าไหร่ หรือจะเปลี่ยนส่วนนะคะ ก็จะขยับแบบนี้ได้เลย แล้วแต่ว่าเราต้องการแบบไหน ปรับได้ตามความพอใจของเราเลย นี่เอาดันน่องขึ้นอีก หรือว่าเอาดันน่องลงอีกก็ได้ แล้วก็ถัดมานะคะ จะเป็นปุ่มฟังก์ชันแล้วก็กดเข้าไปสามารถที่จะปรับนะคะ เป็นลมเย็นได้ 3 ระดับกดไปทีหนึ่งเขาจะเต็มให้ก่อนแล้วเราก็ค่อยปรับระดับลดลง ถ้าเราต้องการให้ลมเนี่ยเบาลงค่ะ หรือจะเป็นอีกอันนึงก็คือเป็น heating นะคะ เป็นทำความร้อนค่ะ เวลาที่นั่งไปนะคะทำความร้อนไปแล้วก็กดปุ่มนวดไปด้วยแบบนี้บอกเลยว่าฟินมากๆ กับแบบที่เซตเอาไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาลองกดที่เซตเอาไว้ให้ค่ะ เป็นแบบ comfort mode นะคะ เขาก็จะปรับไปให้แบบนี้ทั้งพนักพิงแล้วก็ทั้งดันน่องนะคะ เขาก็จะกางออกเองพร้อมกันตามที่ตั้งโปรแกรมไว้เลยค่ะ นอกจากฟังก์ชันปรับทัชสกรีนนะคะ ที่พักแขนฝั่งซ้ายแล้วฝั่งขวาค่ะ เขาก็ยังมีตัวชาร์จแบตไร้สายนะคะ เป็น wireless charging มาให้ด้วย แล้วก็นำโทรศัพท์ค่ะ ไปวางชาร์จนะคะปุ๊บแบบนี้ว่าถ้าโทรศัพท์ไม่รองรับนะคะ การชาร์จแบบไร้สายแล้วก็จะมี USB ตรงนี้ให้ด้วยค่ะ สามารถที่จะเสียบชาร์จได้เลย ส่วนเบาะผู้โดยสารแถวที่ 2 ค่ะ ก็จะเป็นเบาะแบบ 3 ที่นั่งนะคะ เป็นแบบเว้นทางเดิน 2 แยก 1 แบบนี้ค่ะ เพื่อให้เดินไปยังแถวที่ 3 ได้ มาต่อกันที่ด้านหลังของรถค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะแถวที่ 3 แบบที่บอกไปก็คือจะเป็นเบาะพับเก็บได้ค่ะ สามารถที่จะพับทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาขึ้นไปนะคะ เพื่อปรับเปลี่ยนการใช้งานให้เป็นพื้นที่วางของกว้างๆแบบนี้ได้เลยมาถึงส่วนของห้องคนขับนะคะเบาะคนขับจะใช้เป็นเบาะเดิมนำมาหุ้มเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีให้เข้ากันกับภายในค่ะ และเครื่องเสียงนะคะคันนี้ใช้เป็นเครื่องเสียงชุดเล็กประกอบไปด้วยวิทยุ 1 เครื่องลำโพง 3 คู่ค่ะ จะมีลำโพงที่ประตูคนขับนะคะ ข้างทีวีแล้วก็ด้านหลังที่ฝาครอบตู้แอร์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการตกแต่งแบบคันนี้ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจตกแต่งแบบคันนี้ในงบประมาณ 360,000 บาท ติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่นิพนธ์การช่างค่ะ จะโทรมาคุยกันก่อนก็ได้ หรือว่าจะกดลิงก์ add ไลน์ทักมาคุยกันก่อนก็ได้ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย